ค่ะช่วงนี้จะชวนคุยเรื่อง เอเปค นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับประเทศไทยเรา ซึ่งเราเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ เราเลยมีคำถามว่าแล้วประเทศไทยเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการประชุม เอเปค สองพันยี่สิบสอง ที่แบงคอกที่กรุงเทพของเรานี่เองนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกับดรวิศาล บุปผเวสซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ ที ดี อาร์ ไอ ท่านเราท่านอยู่กับเราในรายการแล้ว เดี๋ยวเราไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดรวิศาลคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะ ค่ะ ค่ะ อยากให้อาจารย์ปูพื้นก่อนเข้าประเด็นกันสักนิดนึงนะคะ ว่าความเป็นมาของ เอเปค ค่ะ อาจารย์เพื่อให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้เห็นร่วมกันว่า เอ๊ะ มาเป็นมายังไงคะ อาจารย์คะ
ครับ เอาเริ่มตั้งแต่บรรบรรพบุรุษนะครับ เอเปคนี่มีมีบรรพบุรุษนะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
บรรพบรรพบุรุษเนี่ยก็คือ องค์กรองค์กรหนึ่งชื่อว่า พาฟทัด นะฮะ The Pacific Trade and Development Conference อันนี้เป็นองค์กรของที่ไม่เป็นทางการของการนักวิชาการทางด้านเศรษฐเศรษฐศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะเน้นในเรื่องเศรษฐเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะฮะ
ค่ะ
ก็ประกอบด้วยผู้นำทางวิชาการของประเทศแต่ละประเทศ ที่เป็นสมาชิกของ เอเปค นี่แหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าสมัยนั้นยังไม่มี เอเปค นะฮะ
อืม
นักวิชาการเหล่านี้ก็ก็รวมตัวกันรู้จักมักคุ้นกัน แล้วก็มีมีวาระของการวิจัย ร่วมกันตรงกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ก่อตั้งขึ้นเป็นพาฟทัดนี้ขึ้นนะครับ ก็มีการประชุมกันเป็นประจำทุกปีนะครับ
อืม
เขาเขาเริ่มก่อตัวเป็นองค์กรพาฟทัดเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ครับ
อ๋อค่ะ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ใช่ไหมคะ
ผม
ประมาณนั้นค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้บวกเลข
ค่ะอาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวนี้สมองสมองคิดเลขช้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
ประเทศไทยเรามีดรณรงค์ชัยอัครเสนี เป็นผู้ไปร่วมกับเขานะครับก็ก็เป็นคนไทยที่ไปร่วมเป็นประจำตั้งแต่ตั้งแต่ต้น
ค่ะ
แล้วก็ บางครั้งบางคราวเนี่ยก็ก็ชวนผมไปร่วมด้วยนะครับ
เอาค่ะอาจารย์โอ้อาจารย์ได้เป็นหนึ่งในบรรพบุรุษของเอเปคนะคะอาจารย์
ตอนนี้กลุ่มนี้หลังจากที่เขากลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่จะมีการ จัดประชุมทางวิชาการกันนะครับ แล้วก็ ก็ศึกษาเรื่อง นวัตกรรมเชิงนโยบายว่าเราจะมีนโยบายใหม่ๆอย่างไรดีอะไรเงี้ยนะครับ ของการที่จะพัฒนาและสร้างความเจริญให้กับประเทศในภูมิภาค
อือหือ
เอเชียแปซิฟิกนะครับ
ค่ะ
ก็ สำนักกลุ่มนี้ก็มีสำนักงานเลขาเลขาธิการ อยู่ที่ Australian National University
อ๋อที่ออสเตรเลีย
อยู่ออสเตรเลียครับ
อืม
ก็มีการประชุมกันมาเรื่อยๆนะครับประเทศไทยก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมก็จะย้ายที่ประชุมไปตามประเทศสมาชิก
ใช่ค่ะ
นะฮะ ปีแล้วปีเล่านะครับ
อืม เราก็เป็นมาสามครั้งแล้วครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วค่ะ
เอ่อไม่ใช่ครับอันนี้พูดถึงภาพถัดนะครับ
อ๋ออ๋อค่ะไม่ใช่เอเปก
อันนี้ยังเป็นบรรพบุรุษอยู่
อาจารย์
<laughs> ครับ
หนูไปไกลเลย
บรรพบุรุษ บรรพบุรุษเนี่ยเราเคยเป็นเจ้าภาพจัด สองครั้งอย่างที่ผม
อ๋อโอเค
จำได้นะครับแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งแรกที่ที่ผมได้ ได้มีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์ณรงค์ชัยให้ช่วยจัดเนี่ย
ค่ะ
ก็ในปีหนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบเก้า
อืม
ก็ไปจัดที่ ที่ เชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกจะใกล้ๆกับต้มยำกุ้งก่อนหลังจำไม่ได้แล้วนะ
อ๋อก็ประมาณปีสี่ศูนย์นะคะ อืมใกล้
แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งก็เมื่อเร็วๆนี้เองก่อนโควิดเนี่ยนะครับ
ๆอืม
อาจารย์ณรงค์ชัยก็เป็นเจ้าภาพจัดไอ้พาฟทัดเนี่ยอีก นะ
อ๋อ
ครับคราวนี้ก็มีสถาบัน
ฮะค่ะ
ไอ ที ดี ร่วมด้วยนะครับ
อ่าค่ะ
ก็ไปร่วมด้วยนะครับ ก็เมื่อปี สองพัน สิบเก้า นะ
ค่ะ
องค์กรไอพาฟทัดเนี่ยก็มีกิจกรรมอย่างนี้มาเรื่อยก็จะมี issue ของเขาก็จะเนี่ยทำยังไงถึงจะ ทำให้เกิดความร่วมมือประสานนโยบายทางเศรษฐกิจระหว่างกัน มีการเปิดเสรีการค้าการลงทุน นะมีอะไรต่างๆของของประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ
อืม
อันนี้
อืม
อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็ ก็คลอดลูก
ค่ะ
สมาชิกที่สำคัญ ของของพรรคถัด สองคนคือท่าน professor Sir John Crawford
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้เข้าใจว่าเป็นออสเตรเลียนะครับแล้วก็
ค่ะ
professor ดรซาบุโรโอคิตะ เป็นญี่ปุ่นนะครับ
อืม
สองท่านเนี่ยก็ เป็นกำลังสำคัญที่จะริเริ่มผลักดันให้เกิดองค์กรที่เรียกว่า เพค ย่อว่า พี อี ซี ซี
อืม
นะครับ พี อี ซี ซี นี้ก็คือ The Pacific Pacific Economic Cooperation Council
ค่ะอืม
ก็มีการประชุมกัน มาเรื่อยๆนะครับเป็นประจำแบบเดียวกับภาคทัดนะครับ นักวิชาการที่ร่วมประชุมก็มักจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันเนี่ยอาจจะสลับไปนู่นไปนู่นไม่ได้ไปนี่ไปนี่ไม่ได้ไปนู่นอยู่บ้างเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
แต่ว่าเพคนี่มีคุณมีลักษณะต่างเนี่ยนิดหนึ่งคือ คือมี นักวิชาการแล้วก็มีนักธุรกิจ ชั้นนำของประเทศสมาชิก แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐ ของประเทศสมาชิก
ค่ะอ่าฮะ
ที่ ที่จริงๆก็ผู้ขับเคลื่อนก็คือพวกฝ่ายวิชาการนี่แหละ
อืม
ที่จะนัดหมายประชุมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ก็เชิญฝ่ายธุรกิจและก็ฝ่ายรัฐเนี่ยไปร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็เพื่อจะได้มีการประสานร่วมมือประเด็นนโยบายการปฏิบัติต่างๆนะ
อืม ค่ะ อืม
มีร่วมทุกข์ร่วมสุขกันระหว่างนักธุรกิจนักวิชาการแล้วก็แล้วก็ภาครัฐที่จะเอาใจใส่ดูแลนะ
อืม เรียกว่าเป็น stakeholder ที่เกี่ยวข้องนะคะอาจารย์ทีนี้ก็คือพอพอนี้เรามาสู่การประชุมเอเปคค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ก็คือ
ตอนนี้เพกเพกเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งก็มีการพัฒนาความคิดให้เป็นสร้างเอเปคขึ้นมา
อ่าฮะ
นะก็ก็นำเสนอให้ให้เกิดเป็นเอเปคขึ้นมานะครับ
ค่ะอ่าฮะ
นี่ก็เป็นเพราะฉะนั้น เอเปคนี้ก็
นี่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีคนรู้นะคะว่า บรรพบุรุษของเอเปกเนี่ยเป็นเช่นนี้นะคะซึ่งก็คือที่รู้ก็คือว่าตอนนี้มีการประชุมเอเปกประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพ
ครับ ครับ
มาแล้วสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะแล้วก็เอเปกก็เป็นเขตเศรษฐกิจที่เอ่อเกี่ยวกับเอเชียแปซิฟิกเป็นประเทศในเอเชียแปซิฟิกใช่ไหมคะแล้วก็มีประชากรรวมกันเนี่ยประมาณหนึ่งในสามของโลกมี จี ดี พี รวมกันมากกว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้มันก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเขตเศรษฐกิจการค้าที่ใหญ่มากวันนี้ก็ประกาศแล้วนะคะอาจารย์ว่าจะเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะค่ะทีนี้ความความที่ว่ามันใหญ่ ทำมันจะทำได้ยากทำได้ง่ายแค่ไหนมันมีผลดีผลเสียยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับเอ่อคือได้ยากง่ายๆเนี่ยมันอยู่ที่ความมุ่งมั่นของสมาชิกเป็นสำคัญ
อืม
ครับ ตอนนี้แต่ว่า เอเปค เนี่ยประกาศเจตนารมณ์เนี่ยแต่ว่า เอ่อมันไม่ได้เป็นรูปแบบของการที่ต้องมีการเจรจาต่อรองผูกพันทำสัญญากัน แบบเอฟ
อืม
ที เอ ทั้งหลาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อมันก็เป็นเป็นความความตกลงร่วม คิดเห็นร่วมกันในเชิงนโยบายของประเทศของรัฐบาล นะฮะ
อืม
จะปฏิบัติจริงแค่ไหนเนี่ยไม่มีข้อบังคับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นใครเบี้ยวก็เบี้ยวไปใครใครไม่เบี้ยวก็ก็ดีไปนะครับ ครับ ประเด็นสำคัญที่ต้องให้ความใส่ใจก็คือว่า คนทั่วไปมักจะไม่เข้าใจว่า ว่า อะไรอ่ะ คือตอน ความเป็นประเทศใหญ่กับความเป็นประเทศเล็กอันนี้ที่นี่ก็คือขนาดเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
ไม่เท่ากันเนี่ย มันมีความแตกต่างในเชิงการใช้นโยบาย
อืม
ถ้าเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ยมันมีอำนาจตลาดสูง
อืม
ในตลาดโลก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเครื่องมือทางการค้าที่จะกีดกันหรือที่จะเปิดเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อ ต่อตลาดโลกต่อประเทศคู่ค้าที่เป็นเศรษฐกิจขนาดเล็ก
อืม ค่ะ
ส่วนประเทศขนาดเล็กเนี่ยมันไม่มีน้ำยาเรากีดกันภาษีเท่าไหร่เนี่ย มันไม่ใช่ไปเป็นภาระของ ประเทศผู้ส่งออกที่เราจะซื้อเขาเข้ามานะฮะ
เออ
ภาษีนี่มันมันตกอยู่กับผู้ผู้ซื้อในในประเทศไทยนะครับ
อ๋อค่ะอัน
อันนี้เป็นสิ่งซึ่งคนไทยทั่วไปไม่เข้าใจ
อ๋อค่ะ
แต่คนที่เรียนเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ระหว่างระหว่างประเทศ วิชาแรกเทอมแรกก็ก็เจอแล้ว
อืมอืม
จะเข้าใจตรงนี้นะครับ
หมายความว่าหมายความว่าการที่เราเป็นประเทศเล็กเอาพูดถึงประเทศไทยก็แล้วกันถ้าอยู่ในเขต
ครับ
เอ่อเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกเนี่ยประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศเล็กประเทศหนึ่งนะคะ
ครับครับ
อ่ะเกิดสมมติว่าเราเปิดการค้าเสรีแบบไม่เต็มที่เรามีการตั้งกำแพงภาษี
อ่า
แบบนี้คือผลกระทบจะเกิดกับคนไทยเหรอคะ
เกิดกับคนไทยครับ
ไม่ได้เกิดกับประเทศขนาดใหญ่อย่างอเมริกาหรือ
คือ
รัสเซียหรือจีนนะ
คือสมมุติเราตั้งภาษีไปสิบไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย นะ เราเรา mark up ราคาไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราไปขายแข่งกับที่อื่นไม่ได้ถ้าเผื่อเสร็จแล้วราคาสุดท้ายเราสูงกว่าที่อื่น
อ๋อเออ
ใช่ไหม ดังนั้นไอ้คนที่จะขายก็ต้องก็ต้อง กดราคาที่รวมทั้งภาษีแล้วก็คือตกลงก็เป็นกลายเป็นไอ้รายได้ที่ลดลงสำหรับผู้ผลิตในประเทศที่จะส่งออก
อ๋อค่ะค่ะอือฮะต้องทำความเข้าใจดีๆนะคะเนี่ย
ครับ งั้นอันนี้เป็นเป็นประเด็นที่ที่ถูกมองข้าม
อ่าฮะ
แล้วก็คนทั่วไปที่ที่ไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ ก็มักจะเข้าใจผิด
อืม
แล้วก็แม้กระทั่งคนที่เรียนไปรับราชการแล้วก็ลืมไปก็มี
อืม
<laughs> ก็
เออ
ยังไม่ได้คิดถึงตรงนี้เวลาไปเจรจาการค้าไปอะไรก็มัวไปต่อรองให้วุ่นวายนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยในฐานะที่เป็นประเทศเล็กเนี่ย เราได้ประโยชน์จากการเปิดเสรี โดยลำพัง ไม่ต้องไปเจรจา
เราได้ ประโยชน์จากการเปิดเสรียังไงบ้างสำหรับประเทศเล็กในในแนวพูดกันเรื่องเขต
คือเราก็เราก็เราก็ free trade เราก็ลดภาษีไปให้หมดไอ้ภาษีนำเข้าเนี่ย
อ๋อฮะ เอาคนก็ก็บอกว่าแล้วผู้ผลิตในประเทศก็แย่สิ
นั่นก็คือคือถ้าเผื่อเรา ก็แน่นอนก็แต่ว่าเราไอ้ผู้ผลิตในประเทศในสินค้าชนิดที่เราเก่งเนี่ย มันก็ไม่แย่ไง เพราะต้นทุนมันก็ต่ำกว่านำเข้าใช่ไหม
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะมันก็จะมีแต่คนที่ไม่เก่งอ่ะ
อืม
ที่ต้องการการคุ้มครอง
อ๋อ ที่อ่อนแอ
ไอ้ภาษีเนี่ย
คนที่อ่อนแอก็แพ้ไปใช่ไหม
นะ ภาษีเนี่ยมันไปเป็นเกราะป้องกัน การแข่งขันจากคู่ค้าต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้มาแข่งสู้กับ ผู้ผลิตในประเทศของเรา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นขณะที่เราเราตั้งกำแพงภาษีเราก็คุ้มครองผู้ผลิตแต่เราลงโทษผู้บริโภคในประเทศ
อ๋อค่ะค่ะผู้บริโภคก็ต้องซื้อของแพงใช่ไหม ถ้าเกิดเราขึ้นไปเราตั้งถ้าเกิดว่าเราเราเก็บภาษีสินค้าจากต่างประเทศเยอะๆอ่ะ
คือ ใช่เราก็ต้องซื้อแพงเพราะเข้ามาก็เป็นราคาบวกภาษีอ่ะ
อ่า อืม อืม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 ก็เลยเหมือนกับว่า คือเหมือนกับว่าประเทศเล็กที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจใหญ่อย่างเอเปกอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกับว่าการดำเนินนโยบายของเราที่เป็นประเทศเล็กอย่างไทยเราเนี่ยเราก็จะต้องไม่ไม่ได้ไปแบบเหมือนกับทางประเทศใหญ่อย่างอเมริกาอย่างจีนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ทิศทางของเครื่องมือนโยบายตรงกันข้ามเลย
โอ้ ค่ะค่ะ เออ อืมอืมอืม ซึ่งอย่างเช่น ตอนนี้ถ้าเกิดอาจารย์ให้คำแนะนำเนี้ยค่ะว่า
อืม
เอ๊ะเขาบอกแล้วว่าต่อไปเนี่ยเขาจะเปิดเสรีมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้มีความมีความเห็นร่วมกันระดับหนึ่งนะที่เขาคอมเมนต์กันมาว่าการประชุมเอเปกครั้งนี้มันมีความหมายตรงที่ว่าคือ ประเทศในโลกนี้กำลังต้องการความร่วมมือในระดับที่สูงสุดเนื่องจากว่าเรามีปัญหาเรื่องของการห่วงไอ้เรื่องห่วงโซ่มูลค่านะ value chain ในระดับนานาชาติรวมถึงเรื่องของเกี่ยวกับวิกฤตพลังงานเรื่องของสงครามไอ้รัสเซียยูเครนแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาพลังงานอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าจำเป็นแล้วล่ะที่จะต้องมาแสวงหาความร่วมมือขึ้นการประชุมเอเปกครั้งนี้ในมุมมองของอาจารย์มันเลยแบบมันมีความหมายกว่าทุกๆครั้งมากน้อยแค่ไหนยังไงคะอาจารย์
อืม ครับ เอ่อมันมีความหมายตรงที่ว่า เราสร้างจิตวิญญาณให้ตรงกัน
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นจิตวิญญาณที่ที่ดีทั้งนั้นแหละ นะฮะเช่นจะยั่งยืนจะบอะไร บี ซีจี
ไบโอ
อะไร
จีค่ะ
นะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็เป็นสิ่งซึ่งได้ประโยชน์ร่วมถ้าทำตรงกัน
อือหือ
ถ้าเราเราหมดเรา บี ซี จี อยู่คนอื่นก็ไม่ บี ซี จี ด้วยเนี่ย เราเราก็ไปไม่รอดเพราะ อากาศมันก็ อากาศเสียมันก็ปลิวข้ามข้ามเข้ามาในประเทศอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันมันมี externality มันมีผลข้างเคียงโดยรอบ นั้นหลายๆเรื่องมันเป็นเรื่องที่ถ้าร่วมกันทำทำด้วยกันเนี่ย มันแก้ปัญหาได้ถ้าทำตามลำพังมันแก้ปัญหาไม่ได้
อ่าฮะใช่ค่ะ
ครับ ดังนั้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องความยั่งยืนอะไรเหล่านี้เนี่ย มันมันต้องอาศัยการทำด้วยกันทุกฝ่าย
อือหือ
มันถึงจะ ปลอดภัยไปด้วยกัน
ซึ่งจะทำด้วยกันร่วมกันร่วมมือกันจริงจังมันก็เกิดประโยชน์แน่นอนนะคะค่ะแต่ว่าคือเรื่องของวิกฤตทางด้านอาหารเนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะเป็นอะไรที่จะนำไปสู่
ครับ
การ ตกลงอะไรร่วมกันร่วมมือกันได้มากขึ้นไหมคะเพราะว่ามันมันมีวิกฤตในหลังจากโควิดอ่ะ
คือคืออาหารเนี่ยประเทศไทยเราก็อาจจะ
ได้ประโยชน์ไหม
จะ อาจจะได้ประโยชน์เพราะว่าเราก็เป็นแหล่งผลิตอาหารนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ก็ไม่แน่ว่ามันจะอยู่ไปนานแค่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดสภาพแวดล้อมมันเสื่อมลงเรา เรา distort เราบิดเบือนโครงสร้างการผลิตของเราภายในประเทศ ไอ้การผลิตในสิ่งที่เป็นความเก่งของเรามันก็ถูก ถูกลงโทษโดยโดยไม่รู้ตัว ไอ้สิ่งที่เราไม่เก่งแล้วก็ไปเผลอสนับสนุนให้มันโตขึ้นมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยก็ถูกใช้ผิดทางผิดผิดประเภท
อือหือ ค่ะ
งั้นการมีนโยบายที่บิดเบือนสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นอันตรายกับประเทศไทยเราเอง
อ๋อ
ไม่ต้องไปดูประเทศอื่นเลย
ค่ะ
ประเทศอื่นที่เป็นหมด นะฮะ
<laughs>
ทำร้ายตัวเองเนี่ยก็มากพอสมควรละ
อ่าฮะ
ดังนั้นขั้นแรกที่หนึ่งเนี่ยเราต้องทำตัวเองของเราให้ให้ถูกต้อง
อือหือ
นะการเปิดเสรีเนี่ยเป็นวิธีการที่ทำให้ถูกต้องที่สุด ทำให้เราใช้ทรัพยากรของเราอย่างมีค่าที่สุด
อือหือ
ที่เรามีเราก็ได้ใช้ทรัพยากรที่ มีค่าที่เราต้องการจากที่อื่นที่ถูกกว่าที่เราจะหาเองในประเทศ
อืม
อันนี้คือประโยชน์สำคัญนะครับ
ค่ะ
งั้นการเป็นประเทศเล็กเนี่ยเราเปิดเสรีเนี่ยเป็นวิธีเดียวเป็นวิธี one and only ที่จะทำให้ประเทศเจริญขึ้นและพัฒนาเศรษฐกิจขึ้น
อือหืออือหืออืม ค่ะ ก็หมายความว่าเราก็ต้องมีเครื่องมือในการที่จะดูแลเรื่องของคนในประเทศด้วยทั้งในส่วนของที่เป็น stakeholder ที่เป็นผู้บริโภคและ stakeholder ที่เป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการซึ่งเครื่องมือสำคัญเครื่องมือนี้มันสำคัญใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีเครื่องมือที่จะช่วยคนที่
อืม
ไม่เก่ง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เก่งแล้วต้อง
micro business อะไรทั้งหลาย
ให้เขามีทางเลือก พอเขาไปทำอย่างอื่นที่อันเนี้ยคนไทยไม่เก่งไม่เก่งก็ทำกันได้แล้วนะ อ่าก็ไปทำตรงนั้นสิ ก็คือทำให้เขามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในประเทศ
อืม
เรามีต้องมีเครื่องมือที่จะจูงใจให้เขาออกจาก สิ่งที่ด้อยประสิทธิภาพ
อืม
ในการแข่งขันในโลก
ค่ะ
ไปสู่สิ่งที่เราได้เปรียบ
อ่าฮะ
ในการแข่งขันในโลก
ค่ะเช่นยกตัวอย่างว่า
นี้
sector อาหารหรือใน sector อะไรที่เราได้เปรียบ
ใช่
เราควรจะส่งเสริม
แม้กระทั่งในกลุ่มอาหารก็อาหารเนี่ยอะไรที่เราเก่งกว่าคนอื่นอาหารอะไรที่คนอื่นเก่งกว่าเรา
ค่ะอาหารก็ต้องลงเยอะอีก
ใช่ไหม มันคนละชามคนละ ชนิดมันก็มันก็ต่างกันแล้ว
ใช่ค่ะอ่าฮะอืม
หน้าที่ของรัฐนี่ก็คือเอื้ออำนวย แล้วทำให้มาตรการต่างๆของรัฐเนี่ยมัน มันเป็นกลางในลักษณะที่ว่าทำให้ความเก่งโดยเปรียบเทียบเนี่ย มันปรากฏตัวตน
ค่ะ
ให้ประชาชนได้เห็นให้ผู้ประกอบการได้เห็นแล้วเขาก็เลือกทำในสิ่งที่เรามีความได้เปรียบโดยเปรียบเทียบ
ค่ะอ่าค่ะ ก็เดี๋ยวอาจารย์เขียนบทความจาก ที ดี อาร์ ไอ เนาะ เพราะว่าหลังที่จบประชุม เอเปค อะไรอย่างนี้ค่ะ ว่า เราเราในฐานะที่เป็นประเทศเล็กอยู่ในเขตการค้าเสรีที่มันมีประเทศใหญ่ๆเยอะๆอะไรเงี้ย การดำเนินนโยบายมันแตกต่างจากประเทศใหญ่เนาะ การที่เราจะได้ประโยชน์อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้อาจารย์สรุปในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะอาจารย์แหมเวลามันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยเราจะได้อะไรบ้างจากการประชุม เอเปค ในครั้งนี้คะ
เอ่อ เราได้ ความเห็นร่วมกับประเทศสมาชิกนะว่าอะไรที่เป็นทิศทางในอนาคตนะครับ
ค่ะ
เราสามารถที่จะประเมินตัวเราเองว่าในทิศทางในอนาคตนั้นนะ เราสามารถจะทำอะไรได้ที่จะเป็นประโยชน์และได้ประโยชน์จากจากความร่วมมือนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็มีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องหลีกทางให้เพื่อนบ้าน
อืม
เขาเป็นผู้ทำนะครับแล้วเราก็ใช้ประโยชน์ร่วมกับเขา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยกลไกเนี้ยมันมันมันก็จะทำให้เรา เรามีทั้ง คือคือมันไม่ใช่ไม่ใช่มีได้มีเสีย
อือหือ
เราเห็นว่าเรามีแต่ได้ก็ได้
ค่ะ
โดยสละสิ่งที่เราไม่ควรทำออกไป
อ๋อโดยสละออกไปอืมมันเหมือนต้องตัดในส่วนที่เราไม่ถนัดออกไปเลยนะในยุคนี้นะเออ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็พร้อมกันนั้นเนี่ยภาคเอกชนเนี่ยเขาจะอยู่เฉยๆเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ไม่มีแรงจูงใจเพียงพอ
อือหือ
รัฐบาลแล้วก็มันเขาเขาต้องเสียต้นทุนอ่ะเขาต้องเลิกทำในสิ่งที่เขาเคยทำอ่ะ
อืม
ใช่ไหม มันมันก็มันก็มีมีมีซากใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นภาครัฐต้องช่วยแบ่งเบาตรงนี้
อืม
ช่วย ชดเชยช่วยให้แรงจูงใจให้เขาเปลี่ยน
อือหือ
ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
อืม
ครับเวลาเนี้ยในมุมมองของผมเนี่ยคิดว่าภาครัฐยังละเลยในการมีเครื่องมือทางนโยบาย ที่จะช่วยในการปรับตัวของ ของภาคธุรกิจเอกชน
อืมค่ะ
ทั้งเกษตรก็ดีทั้งอุตสาหกรรมก็ดีทั้งบริการก็ดี นั้นต้องคิดถึงเครื่องมือภาครัฐ
ค่ะ
ที่จะเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมที่จะอำนวยการปรับเปลี่ยนตัวเองของภาคธุรกิจ
อืม
ภาคเกษตรนะครับ
มันถึงจะขับเคลื่อนไปได้ในโลกยุคใหม่
อันนี้ต้อง ใช่ต้องอันนี้ต้องต้องเลือกใช้เครื่องมือให้ดีนะครับ
นี้ ค่ะ
ผมผมมีข้อกังวลอยู่ก็คือมีข้อสังเกตว่าเรามักเลือกใช้มาตรการที่ไม่ค่อยถูกต้อง
ค่ะ
อ่าจะจะช่วยเขาปรับเปลี่ยนก็ช่วยช่วยด้วยวิธีที่ผิด อ่ามันก็ไม่บรรลุผลหรือว่าไม่เกิดการเปลี่ยน
อ่าฮะ อืม
นะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้อง
อืม ตัวอย่าง
ใส่ใจ
หนึ่งอะว่า
ใส่ใจในรายละเอียดนะ
มีอะไรที่แบบว่ามันแบบเหมือนเป็นเครื่องมือที่ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เอ่อ อย่างเช่น โอเคเวลานี้เรามีปัญหาอะไรบ้างที่ผมเห็นอยู่ เราไปทำการเจรจาเปิดการค้าเสรี แล้วเราก็มีแผนการลดภาษี
อืม
ศุลกากร
ค่ะ
นะแต่ว่า บี โอ ไอ เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ บูรณาการกันกับ ไอ้นโยบายและมาตรการทางการค้าที่เราไปเจรจาผูกพันมานะเพราะฉะนั้นชุดข้อมูลชุดเครื่องมือในการส่งเสริมของ บี โอ ไอ แล้วแล้วก็ เครื่องมือจูงใจ incentive ของ บี โอ ไอ
ค่ะ
ก็อาจจะขัดแย้งกันกับ ไอ้อัตราการลดภาษีที่ที่เราไปผูกพัน
อ๋อค่ะค่ะอันนี้ก็คงจะอยู่ที่
นี้ประเทศไทยมันก็เลยเป็นสองเครื่องมือแล้วก็ใครเข้า
อืม
บี โอ ไอ ก็ได้อย่างใครใครไม่เข้าก็เป็นอีกอย่างอย่างนี้เป็นต้น
เออ ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวไว้
เราอยากมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอย่างเร็วในยุคนี้นวัตกรรม
ค่ะ
แต่เราให้การส่งเสริมการลงทุนที่คุ้มครองยกเว้นภาษีเป็นเวลายาวนาน
อ๋อค่ะอาจารย์
อย่างนี้อย่างนี้เฟิร์มไม่ยอมไปอ่ะเพราะเขายังใช่ไหม
อืม เพราะว่ามัน
มันจะเป็น
จูงใจมากๆเลย
ครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์เดี๋ยว
เราไปส่งเสริมอีกนิด
หนูเชิญอาจารย์มาพูดคุยใหม่นะคะวันนี้เวลาหมดค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
เฮ้ยจริงๆอยากคุยหลายประเด็นแต่ทางสถานีส่งสัญญาณมาแล้วว่าเราสองคนต้องลาไปแล้วค่ะอาจารย์ขาวนี่ขอบคุณอาจารย์มากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ดีครับ